สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ สตาร์ทมือครับคันนี้ ล้อซี่ลวด รถบ้านมือเดียวครับผม ก็มีริ้วรอยนะครับ มีริ้วรอยเยอะอยู่นะครับคันนี้ แต่ไม่มีล้มชนหนักไม่มีตรวจสอบให้หมดแล้ว รถบ้านมือเดียว ข้อมูลทุกอย่างที่เราพูดไปรับรองถูกต้องหมดนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องรับผิดชอบ ซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พูดจริงขายจริง จริงจังจริงใจนะครับผม รถคันนี้จดสิงหาห้าหก เล่มเขียวชุดโอนครบ รถบ้านมือเดียว เครื่องดีศูนย์ดี ชุดสี บางชิ้นก็เปลี่ยนใหม่นะเนี่ยชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่ใช่มีรอยถลอกก็เปลี่ยนให้ใหม่ บางชิ้นก็ไม่ได้เปลี่ยนอย่างนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ บางลมมีรอยนะครับ มีรอยยางลมหน้าก็มีรอย แต่ไม่ใช่รอยล้มชนหนักนะครับ รอยขูดขูดขีดขีดล้อซี่ลวด จานดิสก็ยังได้นะครับ ยังหนาอยู่ ยางหน้าพอได้นะครับ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ นี่ครับ รถสิบสองปีนะครับ สำคัญก็คือเครื่องดี ศูนย์ดี คาร์ดดี ไม่มีปัญหา เราตรวจสอบให้หมดเลยนะ พวกระบบคาร์ดระบบน้ำมันตรวจสอบให้หมด ท่อเดิมไม่ได้ผ่านะครับโช้คยังดีไม่รั่วซึมนะครับ ป้ายกทมเพราะรถก็ไม่ช้ำมากนะครับ ก็ไม่ถึงกับสวยใสแต่ก็ไม่ได้ช้ำอะไร ยางหลังนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับยางหลังเนี่ยครับใหม่เลยยังซื้อมาเปลี่ยนให้ โซ่สเตอร์ตรวจสอบแล้วก็ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังใช้ได้อยู่ เบาะก็หุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม ดูให้ดูใต้เบาะสภาพก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่ช้ำมากครับสีด้านซ้ายก็มีรอยนะครับบางบางลมซ้ายนี่ทางด้านซ้ายนี่มีรอยขูดๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้แตกอะไรก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ให้ดูไมล์นะครับ ไปตอนนี้สี่หมื่นสองพันเจ็ดสิบแปดนะครับผมแต่จริงก็อาจจะมากกว่านี้ครับ สายสายไมล์ขาดนี่คิดว่าไม่ขึ้นแล้วแต่ตอนนี้สายไมล์อะไรขึ้นหมดปกติสตาร์ทมือทีเดียวติด เครื่องนิ่มๆศูนย์ดี เครื่องดี ขี่ปล่อยมือได้สบายนะครับ เล่มเขียวชุดโอนครบหมดภาษีไม่ขาดนะครับภาษีต่อถึง สิงหา หกแปดอ๋อก็เดือนหน้าเดือนหน้าหมด ครับผม คันนี้เปิดราคาขายที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผม เก็บเงินปลายทาง ใครสนใจก็โทรมาเลยนะครับไม่ค่อยได้แชทนะครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ ครับผมขอบคุณครับ